ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แปลงที่ดินที่สวยที่สุด และตอนนี้น้ำขิงยืนอยู่ด้านหน้าโครงการค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ น้ำขิงเปิดโอกาสให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่อยากจะมีที่ดินพร้อมสร้างที่อยู่อาศัยบนเขาค้อค่ะ ขนาดที่ดินทั้งหมด 2 ไร่ค่ะ แบ่งออกเป็น 6 แปลง เริ่มต้นที่ 108 ตารางวาค่ะ มีทั้งหมด 6 แปลงด้วยกันค่ะ ตอนนี้เหลือเพียง 5 แปลงเท่านั้น ที่นี่เปิดราคาที่น่าดึงดูดใจเพียง
18,750 บาทต่อตารางวาค่ะ
ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แต่ยังมอบประสบการณ์การใช้ชีวิตที่แตกต่างจากที่ใด ถนนคอนกรีตกว้างมาตรฐาน 5 เมตร เชื่อมต่อทุกพื้นที่อย่างสะดวกสบาย ที่นี่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว พระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ชมวิวเขาค้อ ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยีย แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนใครคือ บรรยากาศธรรมชาติอันบริสุทธิ์โอบล้อมด้วยขุนเขาและอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่คุณจะได้สัมผัสความสดชื่นลึกถึงปอด ที่นี่ขึ้นชื่อว่าโอโซนดีติดลำดับต้นๆของประเทศ และสิ่งที่พิเศษที่สุดคือวิวพาโนรามา 360 องศาของธรรมชาติที่รอบตัวคุณ อยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบและโดดเด่นด้วยทุ่งกังหันลมที่สวยงามไม่มีอะไรมาบดบังเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาพื้นที่ที่ผสมผสานระหว่างความสงบ ความงดงาม เพื่อการพักผ่อนหรือการลงทุนระยะยาว นี่คือคำตอบค่ะ น้ำขิงอยากเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสความสมบูรณ์แบบด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่คือที่ดินในทำเลที่เหนือระดับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม โทรหาน้ำขิงนะคะ 063-194-2665 และเพจที่ดินเขาค้อเจ้าของขายเองบายน้ำขิงค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ